สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้พี่นัทจะไปไล่ภูหลวงนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านมาดูกันนะคะว่าเราจะไปไล่ภูหลวงนะคะกันทำไมนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะเรามีของขวัญไปให้พ่อผู้ใหญ่นะคะวันนี้วันเกิดพ่อผู้ใหญ่นะคะ เอฟ ซี พี่นัทก็ขับรถไฟฟ้าไปนะคะเนาะ เพราะว่าใกล้ๆนะคะ แค่นี้ เอฟ ซี โอ้ ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเด้นี่ เอฟ ซี หนาวแล้วเด้ ฝนลงลินลินนะคะ เอฟ ซี ฝนลงลินลิน อ่า เราจะไปอวยพรพ่อผู้ใหญ่กันนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี หลายคนบอกนะคะว่าหนูนามาแล้วนะคะเราก็ไม่รู้เขาจัดงานหรือทำอะไรกันหรือเปล่านะคะแต่เราก็ทำของขวัญไว้นะคะตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันแล้วนะคะดีเดย์เป็นคนทำให้นะคะ เอฟ ซี เนาะ ไป ไปภูหลวงกันนะคะ อ่า อ่าแม่ออฟจะมีแขกไหมเนาะนะคะ เราจะไปดูกัน จะมีใครมาไล่ภูหลวงหรือยังนะคะ รถไม่มีนะคะ เราก็มาโอ้โอ้ แขกเต็มบ้านเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะเราก็มาแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเราก็กลับนะคะ อ่านะคะเราจอดรถไว้ข้างบนแล้วกันเนาะ เอาลงไปดีกว่านะ นี่นะ มีคนแต่เราไม่อยู่นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราก็กลับ นะรู้สึกว่าจะมีนายโพธินะคะอยู่ โอเค รถมันเยอะมาก นะ อ่า เออ อ้าวเขาทำอะไรกันเนาะ อ่าเขาเป่าเค้กกันแล้วนะคะรอเขาเป่าเค้กเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเนาะ อ่าไปอ่า อืม อ่า ไป อ่ะ เออพี่เสืออยู่นี่เนาะ อ่า นี่ อืม อ่า
มีอีกเซอร์ไพรส์มีอีกเซอร์ไพรส์ อ้าวนะพี่นัทเอาของขวัญมาให้นะครับ
มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะ
ใช่ลืมไปเลย
รอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
อีกคำหนึ่ง
แมน
อ้าวพ่อ หอมด้วย
อืม กินแล้วหอม
มันต้องอย่างนั้น
อ้ำ
ก็อาบก็หอมได้
เมื่อวานวาเลนไทน์
มาไม่ต้องหอมเอง
พ่อพ่อปอนแม่ปอนหอมเรียบร้อยแล้ว
เอาละทีนี้เรา
ได้เวลา
เมื่อวานสิบสี่กุมภานะ
พ่อต้องหอมแม่ด้วย พ่อหอมแม่ด้วยนะวันวาเลนไทน์
มาตักเค้กให้หมดทุกคนค่ะตักเลยนะคะค่ะต้องขอบคุณนะคะ
เป็นภาพบรรยากาศ
ประทับใจ
โอ้ยมาได้ช็อตเด็ดพอดีเลย ฮะ อันนี้รถอะไรเนี่ย รถอย่างเนี่ย พ่อเดี๋ยวหนูไปก่อนนะ
จ้าจ้า
โอเค
หมูกระทะกับเราก่อน
ฮะไม่ไม่คัน คัน ฮะไม่พอหรอกเนาะ
คนเยอะ
ไม่พอหรอกเนาะคนเยอะคนเยอะนะไปเป็นไงตุ้มตามน้ำหนักขึ้นกี่โล
หลายโลอยู่ครับร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองแล้วทำไมไม่ลด
มันไม่ลดครับ
เหรอ
มันมีแต่เพิ่ม
มันมีแต่เพิ่มป๊าด แมงกะบี้
สวัสดีครับ
โอ้โห ไอคนนี้จะเป็นลายต่อไป
ใครเป็นรายต่อไป
ฮะนี่อันนี้ร้อยสองโล
ผมลดแล้ว
ลดลดเมื่อไหร่
กำลังลด
กำลังลด
ได้สองอาทิตย์แล้ว
เออนู่นนู่นนู่นมีเพื่อนเป็นเบาหวานอีกหนึ่งคนนู่น
ใครเนี่ยเบาหวานเนี่ย
นี่ไง
อ๋อใน
ไล่ต่อไป
ไม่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 
ไม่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 อ่ะอ่ะกลับก่อนนะ
เอ้า
ฮะ
ไม่อยู่กินเค้กกินหมูทะกับเขาป่ะนี่
บอค่อยไอ้นี่ เมื่อวานนี้ค่อยไปโดนไล่ไก่มันกัดมารอบตัวเลย
อะไรคืออะไรไก่ลายไก่คือ
เนี่ยดูข้างหลังดิไอไอตัวอะไรที่มันอยู่ในไก่อะ
มันเล็กมากนะ
เออ
อ๋อไอ้ที่มันอยู่ในไก่นะ
มันคล้ายๆ
แพ้
มัน
คล้ายๆอะไร
มันคล้ายๆเห็บ
คล้ายๆเห็บ
เออมันคล้ายๆเห็บ
เห็บแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ในไก่
ใช่เนี่ยหมดหมดเลยทั้งตัว
เดียวกัน
มันตระกูลเดียวแล้ว
แมงเดียวกันหรือเปล่า
แล้วปิดไฟทำไมมันตระกูลแมง
ไม่ใช่ตระกูลแมงคนละเรื่องเห็บหมัดไม่ได้อยู่ตระกูลแมง
ตระกูลแมง ไปไป
มันจะไม่ใช่แมงเหรอ
ไม่ใช่แมงไม่ใช่แมงไปก่อนนะ โอเคนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะขับรถกลับบ้านนะคะเนาะ นะคะกลับบ้านนะคะเนาะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ